บนโซเชียลมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสิ่งที่ควรทำเมื่อพบว่าเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนบ้านในคอนโดติดเชื้อโควิด สิบเก้า และจะแน่ใจได้อย่างไรว่าหายป่วยแน่แล้ว ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับนายกสมาคมโรคติดเชื้อแห่งประเทศไทยครับ ถ้าเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมอาคารป่วยโควิด เราต้องทำยังไงครับ
ถ้าเรารู้แน่ละในที่ทำงานเรามีคนเป็นในคอนโดเรามีคนเป็น ผมแนะนำงี้ฮะวิธีการทำความสะอาดเราก็จะเน้นพื้นที่ที่มีการสัมผัสเยอะๆเป็นหลักเช่นลูกบิดประตูโต๊ะทำงานคอมพิวเตอร์คีย์บอร์ดก็จะใช้น้ำยาฆ่าเชื้อเช่นแอลกอฮอล์ที่เช็ดถูอันนี้ก็จะเรียบร้อย
การทำความสะอาดก็ทำอย่างเข้าใจ
พ่นยาฆ่าเชื้อทั้งอาคารทั้งกำแพงทั้งพื้นทางเดินเนี่ยไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เพราะว่านั้นน่ะไม่ได้ช่วยในการควบคุมเพราะเราไม่ได้ไปสัมผัสมันพื้นที่ที่เราเน้นน่ะคือพื้นที่ที่มีการสัมผัสพอจำกัดวงตรงนั้นปุ๊บการทำความสะอาดนี่จะง่ายมากไม่ต้องใช้อะไรซับซ้อนในเว็บไซต์ของสมาคมโรคติดเชื้อแห่งประเทศไทยก็จะแนะนำวิธีทำความสะอาดสิ่งแวดล้อมในกรณีที่มีผู้ป่วยในสถานที่นั้นเป็นคำแนะนำซึ่งเราออกไว้นานแล้วตั้งแต่รอบที่แล้วนะครับแต่ก็ยังใช้ได้สิ่งนี้ไม่มีอะไรที่เปลี่ยนนะในแง่ของความรู้เรื่องนี้นะครับ
สำหรับบางคนยังกังวลเมื่อรู้ว่าเพื่อนที่ป่วยกำลังจะกลับมา ย้อนอดีตไปต้นปี หกสาม ใครป่วยโดนกักตัวอยู่นาน
รอบแรกเนี่ยเราให้อยู่สิบสี่วันแล้วกลับบ้านให้กักตัวอีกสองอาทิตย์ก็คือต้องกักตัวรวมกับที่อยู่ในโรงพยาบาลด้วยเนี่ยเดือนหนึ่ง
แต่ปัจจุบันมีข้อมูลใหม่ที่ทำให้เข้าใจโรคมากขึ้น
ณขณะนี้ผ่านไปหนึ่งปีมีข้อมูลมากพอนะครับมีข้อมูลสองชิ้นที่สำคัญมากเลยข้อมูลชิ้นหนึ่งเป็นข้อมูลการทดลองในห้องปฏิบัติการเขาป้ายจมูกคนไข้ไปหาเชื้อโดยวิธี พี ซี อาร์ ก็พบว่าผลบวกคือเจอสารพันธุกรรมของเชื้อเนี่ยเป็นเวลายาวนานบางคนก็เป็นเดือนสองเดือนสามเดือนก็มีแต่ว่าที่ยังเพาะเชื้อขึ้นได้เชื้อยังไม่ตายคือแปดวันนับจากเริ่มมีอาการเลยแปดวันไปแล้วถึงแม้ตรวจพบสารพันธุกรรมของเชื้อเพาะเชื้อไม่ขึ้นแปลว่ามันไม่สามารถทำอันตรายใครได้มีข้อมูลชิ้นหนึ่งมาประกอบมีการศึกษาในไต้หวันฮะคนที่ไปเจอคนไข้ในช่วงระยะแรกป่วยมาไม่เกินอาทิตย์หนึ่งคนเหล่านี้มีโอกาสจะติดเชื้อมากกว่าคนกลุ่มที่ไปเจอคนป่วยที่ป่วยมานานกว่าอาทิตย์หนึ่งกลุ่มนั้นที่ปรากฏว่าไม่มีใครติดเชื้อจากคนไข้สักคนเลยงั้นถ้าเราไปเจอคนซึ่งเขาเป็นโควิดแล้วมีอาการมาแล้วประมาณสักสิบวันแล้วคุณหมอให้กลับบ้านมาแล้วอันนี้ก็แปลว่าเขาจะไม่แพร่เชื้อเราแล้วเพราะมันมีการศึกษาวิจัยมาแล้วเฮ้ยคนที่ไปเจอคนไข้หลังจากเจ็ดวันไปแล้วนี่นะปรากฏว่าไม่มีใครติดจากคนไข้อะที่เรากะไว้ก็คือเอาสิบวันแล้วกันเผื่อๆนิดนึง
ดังนั้นเมื่อพ้นระยะแพร่เชื้อเพื่อนของเราก็ปลอดภัย
ปัจจุบันนี้เราจึงแนะนำว่าผู้ป่วยที่ได้รับการวินิจฉัยนับจากวันที่รู้คือตรวจเจอเชื้อจะมีหรือไม่มีอาการก็แล้วแต่อันที่สองถ้ามีอาการก็นับวันที่มีอาการเป็นวันแรกนับไปสิบวันฮะถ้ามีอาการนับไปสิบวันเลยสิบวันแล้วพ้นระยะแพร่เชื้อกลับบ้านได้เราไม่ต้องกักตัวต่อไม่ต้องแยกตัวไม่ต้องอะไรใช้ชีวิตปกติคนที่ไม่มีอาการแล้วตรวจเจอเชื้อก็ใช้วิธีเดียวกันตรวจเจอเชื้อวันไหนนับไปสิบวันเลยสิบวันแล้วปลอดภัยพ้นระยะแพร่เชื้อไม่ต้องกักตัวไม่ต้องแยกตัว
ยกเว้นกรณีผู้ป่วยอาการหนัก
จะยกเว้นก็คือผู้ป่วยหนักหรือคนที่ภูมิต้านทานต่ำจะมีเชื้อซึ่งเป็นเชื้อตัวเป็นเนี่ยประมาณสามอาทิตย์ในร่างกายเขา คือบางคนป่วยหนักโดยไม่มีภูมิต้านทานต่ำแต่บางคนที่ภูมิต้านทานต่ำก็จะป่วยหนักเสมอนั่นคือสรุปว่าคนที่ป่วยหนักเนี่ยก็จะมีเชื้ออยู่ประมาณสักสามอาทิตย์เขาอยู่โรงพยาบาลเกินสามอาทิตย์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเมื่อหมอให้กลับบ้านคนไข้ที่หนักนี้ก็จะไม่เป็นอันตรายกับใครเหมือนกันพ้นระยะแพร่เชื้อแล้วคือสรุปสองกลุ่มเนี่ยระยะแพร่เชื้อมันยาวนานไม่เท่ากันแต่เมื่อถึงจุดที่คุณหมออนุญาตให้คนไข้กลับบ้านเนี่ยคนไข้ทุกคนเนี่ยคือพ้นระยะแพร่เชื้อแล้วทั้งนั้น
แล้วเมื่อเพื่อนจะกลับมาทำงานหรือกลับมาที่อาคารต้องให้เขาไปตรวจเชื้อซ้ำเพื่อให้แน่ใจก่อนไหมครับ
บริษัทคอนโดอะไรต่างๆเนี่ยเวลาจะรับคนกลับจะขอให้ตรวจ พี ซี อาร์ ซ้ำซึ่งอย่างเงี้ยโรงพยาบาลจะไม่แนะนำให้ทำเพราะมันไม่มีความหมายในทางปฏิบัติคนนั้นเขาปลอดภัยอยู่แล้วก็เราก็ควรจะต้อนรับเขากลับสู่ชีวิตปกติโดยเร็วแต่ว่าคนไข้โควิดบางคนกลับบ้านไปยังอาจจะมีอาการบางอย่างตกค้างได้นะครับเพราะว่าการอักเสบในทางเดินหายใจมันยังไม่ได้หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพียงแต่ว่าอาการของเขาเนี่ยไม่ได้เป็นอาการที่จะทำให้เกิดการแพร่เชื้อตรวจเนี่ยของบางคนเนี่ยมันจะหายไปเลยแต่จะมีจำนวนไม่น้อยเลยนะครับตรวจเมื่อไหร่เจอเมื่อนั้นเจอแล้วเจออีกแต่เจอที่มันเจอสารพันธุกรรมฮะมันไม่ได้เจอเชื้อตัวเป็นเพราะฉะนั้นเวลาคนไข้กลับบ้านไปแล้วการมาตรวจซ้ำว่า พี ซี อาร์ ยังเจอสารพันธุกรรมไหมเนี่ยจะไม่มีความหมายใดๆนะนอกจากทำให้กังวลซะเปล่าๆนะคือมันไม่มีความหมายในแง่ของว่าคนคนนั้นแพร่เชื้อไหมเพราะเรารู้แล้วไม่แพร่เชื้อเอ่อมันไม่มีความหมายว่าทำให้คนไข้คนนั้นนี่มีอาการตกค้างหรือเปล่าเรารู้ว่าแล้วว่ามันไม่เกี่ยวกัน
อาจารย์ย้ำว่าผู้ติดเชื้อที่หายป่วยแล้วไม่น่ากังวล
ก็ให้มีความมั่นใจคนไข้โควิด สิบเก้า ที่กลับจากโรงพยาบาลแล้วเนี่ยเขาก็คือเพื่อนเราเป็นพี่น้องเราเป็นคนร่วมสังคมเดียวกับเราก็ต้อนรับเขากลับไปสู่ชีวิตปกติไม่ต้องไปตรวจเขาซ้ำไม่ต้องไปกักกันไม่ต้องไปแยกไม่ต้องอะไรจริงๆอ่ะคนที่น่ากลัวมากกว่าคือคนที่เราไม่รู้ว่าเขาเป็นไรแต่น่ากลัวงั้นที่ทำอะไรครับหลักสำคัญหน้ากากระยะห่างล้างมือเนี่ยแหละครับสำคัญเลย
และสุดท้ายอาจารย์เตือนให้ระวังและตระหนักก่อนแชร์ข้อมูลใดๆ
คือปกติคุณหมอเนี่ยเวลาจะแนะนำคนไข้เราก็ไม่รับรับล่อๆนะไม่มีการออกคลิปเสียงฟังน่ากลัวฟังเครียดเราไม่ทำกันนะถ้าเราจะแนะนำผู้ป่วยแนะนำประชาชนเราก็ทำกันอย่างเปิดเผยครับเป็นเรื่องเป็นราวก็ฟังจากแหล่งซึ่งเชื่อถือได้ข่าวลือข่าวจริงอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเพราะบางทีเอาข่าวเก่ามาเนี่ยข้อมูลมันเก่ามากแล้วเปลี่ยนแล้วนะครับยิ่งกว่านั้นคือข่าวปลอมมันก็ต้องเช็คข่าวให้แน่นะครับจะได้ไม่ทำให้เรามีความเชื่อคลาดเคลื่อนไปจากปกติแล้วแทนที่จะปลอดภัยก็เลยอันตรายผมว่าชัวร์ก่อนแชร์ดูให้แน่ว่าข่าวเก่าข่าวใหม่ก่อนจะส่งให้เพื่อนสำคัญมาก
ทั้งเชื้อโรคและข้อมูลข่าวสารหากเราเปิดรับโดยไม่จำเป็นเราอาจจะได้รับความเดือดร้อนทั้งๆที่ป้องกันได้ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ กองทุนสร้างสรรค์สื่อสื่อสร้างสรรค์สังคม